สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้มีพิมพ์ขี้ตานะครับ รูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ ด้านในจะเป็นทองไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้างนอกก็มีคราบต่างๆนะครับ นี่ นะครับ ดูให้ชัดๆนะครับ ทองนะครับทองนะครับ หลงพัดชาวบ้านมานะครับ เหลืองอลามเลยนะครับ นี่ครับ ทองหรือว่าทองเหลืองนะครับยังไม่ได้ไปพิสูจน์นะครับ นี่ครับ นะครับ ขี้เบ้าแดงนะครับ แปลกไหมครับ ขี้เบ้าสีแดงนะครับ แข็งนะครับล้างแล้วครับไม่ออกครับ ล้างแล้วนะครับ ดูเชิงช่างก่อนนะครับ ตะเข็บข้างนะครับ ปกติเขานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ รอบๆนะครับ สีแดงๆไม่ใช่สีนะครับ คราบขี้เบ้านะครับนี่ จากด้านในนะครับ ติดหนานะครับ มี คราบ ลักนะครับ คราบเขียวๆนะครับ ไม่ได้แต่งนะครับ พระแท้นะครับ ไม่ได้แต่งครับดูดูโพรงอากาศนะครับ บนหัวพระนะครับโพรงอากาศนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับซอกคอ นะครับ มาดูกันครับ คราบแดงๆนะครับใครเคยเห็นเคยมีไหมครับ เคยเจอกันบ้างไหม ศึกษาร่วมกันนะครับ นี่ ดูก้นครับ ก้นหล่อแบบโบราณนะครับ นี่นะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่คราบแดงๆเยอะเลยครับ ท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันบอก อ่าเห็นเขาบอกว่าแม่เหล็กดูดติดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ลองดูว่าจะติดไหมครับ เอาวางท่านไว้นี้ ครับ ครับ แม่เหล็กนะครับ ใกล้ๆหน่อยโอเค นี่นะครับ นี่ไม่ติดนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ไม่ยอมติดนะครับ เห็นดูองค์อื่นดิ อ่าลองดูองค์นี้นะครับ แม่เหล็กจะติดไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ มีนิดนึง นิดเดียวครับ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งครับ นี่ นี่ครับ พิมพ์นิยมครับ เม็ดแร่เยอะเลย นี่ ดูสององค์เลยครับ ด้านล่างนี่แปลกไหมครับช่อนิดเดียวเองครับ มีเกล็ดหัวโลหะด้วยนะครับ เนื้อทองขึ้นมาเลยนะครับอันนี้มีส่วนผสมของทองนะครับ เกล็ดโลหะมีนะครับ แปลกไหมครับ นี่ นะครับเป็นแอ่งเลยนะครับ คร่าวๆนะครับองค์นี้ครับ นิยมนะครับ ตามทรงตามซอกจีวรนะครับ มีตาพระอินทร์ด้วยนะครับ มีทองผสมด้วยนะครับองค์นี้นะครับ มีทองผสมนะครับเป็นจุดๆนะครับ ลึกนะครับพิมพ์ลึกดีนะครับ ดูฐานนะครับ ฐานเขียงท่านนะครับ นี่ ฐานเป็นแอ่งเข้าหาพระเลยครับนี่ รอบๆนะครับ ธรรมชาตินะครับโพรงอากาศนะครับหล่อไม่เต็มใบหูนะครับ นี่ ศีรษะท่านนะครับ เป็นโลหะขึ้นนะครับ เชิงช่างนะครับ อ่ะมาดูองค์นี้ ไม่ติดนะครับแม่เหล็กไม่ติด หรือจะเป็นทองจริงๆครับ นี่ เนื้อทองเปล่าครับ ต้องไปตรวจดูทองนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ เห็นไหมครับ สวยขยี้ใจนะครับ <laughs> สวยขยี้ใจนะครับ ทำเก๊กันแล้วแต่นะครับ ผมไม่ ไม่น่าเก๊นะครับ อ่ะ ถ้าเก๊ก็ดูนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ ทีนี้ตัดช่อเลยนะครับ นี่ ผิวพรรณวรรณะดูครับ รอยหินเจียเนี่ย หรือรอยตะไบ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เนื้อหานะครับ สวยเอาเรื่องนะครับองค์นี้ครับ นี่พิมพ์ เอ ครับ สวยๆนะครับ ดูข้างนะครับ อืมเขาเก็บ รอยหุ่นเทียนนะครับเขาเก็บดีนะครับ ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ย้อมสีนะครับองค์นี้ครับรับประกัน นี่ครับ ของแท้นะครับ นี่ รอยบากยังเห็นอยู่นะครับเห็นรอยบากอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ตรงนี้ เส้นจีวงจีวรนะครับใบหูใบหูนะครับ คางลึกนะครับ มีเส้นด้วยนะครับ ดูธรรมชาตินะครับดูตานะครับตา นี่ ไม่ใช่ตากระยายนะ ตาพระนะครับ นี่เอาซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อยอืม เป็นไงครับ สุดสุด นี่ เนื้อฉ่ำดีจังเลยครับ พระไม่ได้แขวนไม่ได้ห้อยอะไรฮะ ไม่รู้ไปแขวนยังไงนะครับเนี่ย ครับ อ่าต่อด้วยจอบนะครับ นี่จอบใหญ่ครับ จอบใหญ่ครับวันนี้จัดเต็มเลยครับนี่ นะ มีเม็ด นี่ ดูหูครับดูหูนี่ เชิงช่างถูกต้องนะครับ นี่ ตามเชิงช่างเลยนะครับ ซูมให้นะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไม่อยากอธิบายแล้วนะครับนี่เห็นไหม ดูเองครับ นี่ ดูครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มี ทองนะครับมีทองผสมนะครับ เราจะใบด้านหลังนะครับ นี่ ด้านล่างครับ เราจะใบ เราเจียนะครับ อ่ะ อีกองค์หนึ่ง นี่ครับ หินใหญ่เหมือนกันนะครับ ขี้เบ้า เม็ดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ พระหล่อไม่เหมือนพระปั๊มนะครับ ดูนะครับ หูนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติครับดูด้านในมีรอยหยักด้วยนะครับ ตอนเขาพับนะครับ ด้านหนึ่ง นี่ ครับ รอยตอนเขาหักเขาพับนะครับมันจะมีรอย ปริเข้ามานะฮะเห็นไหมตะเข็บก็ยังเหลืออยู่นะครับ ตะเข็บที่หูนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับให้ดูตูดก่อน ก้นก่อนครับ นี่เขาแต่งตะไบแต่งเรียบร้อยมาดูด้านหลังครับนี่คือ ไฮไลท์ครับ ง่ายๆซูมให้ เกิดอะไรขึ้นครับนี่ไงเห็นไหมครับ มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ องค์นี้พิเศษตรงรอยนิ้วมือนะครับนี่ สุดยอดนะครับ นี่ ดูหูครับหูหู เออเห็นไหมหูปิงหูปิง หูปริงหูปริงนี่ ด้านในครับมี เม็ดเกินหน่อยนะครับนี่ อ่าอีกองค์ไม่ได้ดูด้านในนะอ่ะดูอันนี้อีกองค์หนึ่ง ด้านในครับ เห็นไหมครับ นี่ รอยเขาพับมีนะครับ ไม่ใช่รอยเจาะนะครับ เดี๋ยวนี้เขาดูกันแล้วนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ เก๊บ้างแท้บ้างก็ธรรมดานะครับ นี่ ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าองค์ครับ โอเคครับขอบคุณครับที่เข้ารับชม ครับ